สิบหก โคจรนานัตตญาณนิเทศ แสดงโคจรนานัตตญาณ หกสิบเจ็ด ปัญญาในการกำหนดธรรมต่างๆที่เป็นภายนอก ชื่อว่าโคจรนานัตตญาณ เป็นอย่างไร พระโยคาวจรกำหนดธรรมทั้งหลายที่เป็นภายนอกอย่างไร คือพระโยคาวจรกำหนดรูปที่เป็นภายนอก กำหนดสัททะ เสียงที่เป็นภายนอก กำหนดคันธะ กลิ่นที่เป็นภายนอก กำหนดรสที่เป็นภายนอก กำหนดโผฏฐัพพะที่เป็นภายนอก กำหนดธรรมารมณ์ที่เป็นภายนอก พระโยคาวจรกำหนดรูปที่เป็นภายนอกอย่างไร คือกำหนดว่ารูปเกิดเพราะอวิชชา กำหนดว่ารูปเกิดเพราะตัณหา กำหนดว่ารูปเกิดเพราะกรรม กำหนดว่ารูปเกิดเพราะอาหาร กำหนดว่ารูปอาศัยมหาภูตรูปสี่ กำหนดว่ารูปเกิดแล้ว กำหนดว่ารูปมาร่วมกันแล้ว กำหนดว่ารูปไม่มีแล้ว เกิดมี มีแล้วจักไม่มี กำหนดรูปโดยความเป็นของมีที่สุด คือกำหนดว่า รูปไม่ยั่งยืน ไม่เที่ยง มีความแปรผันไปเป็นธรรมดา กำหนดว่ารูปไม่เที่ยง ถูกปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา เสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา คลายไปเป็นธรรมดา ดับไปเป็นธรรมดา กำหนดรูปโดยความไม่เที่ยง ไม่กำหนดโดยความเที่ยง กำหนดโดยความเป็นทุกข์ ไม่กำหนดโดยความเป็นสุข กำหนดโดยความเป็นอนัตตา ไม่กำหนดโดยความเป็นอัตตา ย่อมเบื่อหน่ายไม่ยินดี ย่อมคลายกำหนัด ไม่กำหนัด ย่อมทำราคะให้ดับ ไม่ให้เกิดขึ้น ย่อมสละคืน ไม่ยึดถือ เมื่อกำหนดโดยความไม่เที่ยง ย่อมละนิจจสัญญาได้ เมื่อกำหนดโดยความเป็นทุกข์ ย่อมละสุขสัญญาได้ เมื่อกำหนดโดยความเป็นอนัตตา ย่อมละอัตตสัญญาได้ เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมละนันทิได้ เมื่อคลายกำหนัด ย่อมละราคะได้ เมื่อทำราคะให้ดับ ย่อมละสมุทัยได้ เมื่อสละคืน ย่อมละอาทานะได้ พระโยคาวจรกำหนดรูปที่เป็นภายนอกอย่างนี้ พระโยคาวจรกำหนดสัททะ เสียง ที่เป็นภายนอกอย่างไร คือกำหนดว่าสัทธะเกิดเพราะอวิชชา พระโยคาวจรกำหนดสัทธะที่เป็นภายนอกอย่างนี้ พระโยคาวจรกำหนดคันธะ ที่เป็นภายนอกอย่างไร คือกำหนดว่าคันธะเกิดเพราะอวิชชา พระโยคาวจรกำหนดคันธะที่เป็นภายนอกอย่างนี้ พระโยคาวจรกำหนดรสที่เป็นภายนอกอย่างไร คือกำหนดว่า รสเกิดเพราะอวิชชา พระโยคาวจรกำหนดรสที่เป็นภายนอกอย่างนี้ พระโยคาวจรกำหนดโผฏฐัพพะที่เป็นภายนอกอย่างไร คือกำหนดว่าโผฏฐัพพะเกิดเพราะอวิชชา พระโยคาวจรกำหนดโผฏฐัพพะที่เป็นภายนอกอย่างนี้ พระโยคาวจรกำหนดธรรมารมณ์ที่เป็นภายนอกอย่างไร คือกำหนดว่า ธรรมารมณ์เกิดเพราะอวิชชา กำหนดว่าธรรมารมณ์เกิดเพราะตัณหา กำหนดว่าธรรมารมณ์เกิดเพราะกรรม กำหนดว่าธรรมารมณ์เกิดเพราะอาหาร อาศัยหทัยวัตถุ กำหนดว่าธรรมารมณ์เกิดแล้ว กำหนดว่าธรรมารมณ์มาร่วมกันแล้ว กำหนดว่าธรรมารมณ์ไม่มีแล้วเกิดมี มีแล้วจักไม่มี กำหนดธรรมารมณ์โดยความเป็นของมีที่สุด คือกำหนดว่าธรรมารมณ์ไม่ยั่งยืน ไม่เที่ยง มีความแปรผันไปเป็นธรรมดา กำหนดว่าธรรมารมณ์ไม่เที่ยง ถูกปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา เสื่อมไปเป็นธรรมดา คลายไปเป็นธรรมดา ดับไปเป็นธรรมดา กำหนดธรรมารมณ์โดยความไม่เที่ยง ไม่กำหนดโดยความเที่ยง กำหนดโดยความเป็นทุกข์ ไม่กำหนดโดยความเป็นสุข กำหนดโดยความเป็นอนัตตา ไม่กำหนดโดยความเป็นอัตตา ย่อมเบื่อหน่ายไม่ยินดี ย่อมคลายกำหนัด ไม่กำหนัดย่อมทำราคะให้ดับ ไม่ให้เกิด ย่อมสละคืน ไม่ยึดถือ เมื่อกำหนดโดยความไม่เที่ยงย่อมละนิจจสัญญาได้ เมื่อกำหนดโดยความเป็นทุกข์ ย่อมละสุขสัญญาได้ เมื่อกำหนดโดยความเป็นอนัตตา ย่อมละอัตตสัญญาได้ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมละนันทิได้ เมื่อคลายกำหนัด ย่อมละราคะได้ เมื่อทำราคะให้ดับ ย่อมละสมุทัยได้ เมื่อสละคืน ย่อมละอาทานะได้ พระโยคาวจรกำหนดธรรมารมณ์ที่เป็นภายนอกอย่างนี้ ชื่อว่าญาณ เพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญา เพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในการกำหนดธรรมต่างๆ ที่เป็นภายนอก ชื่อว่า โคจรนานัตตสัญญา โคจรนานัตตญาณนิเทศที่สิบหกจบ